วันนี้จะเปิดประเด็นมาที่สินเชื่อเงินก้อน สินเชื่อเงินด่วน เอาแบบว่ารู้ผลทันใจ เป็นหนึ่งในสินเชื่อที่อยู่ในแอป True ซึ่งไม่ใช่สินเชื่อ Paynext ตัวใดตัวหนึ่งด้วย แต่เป็นพันธมิตรของ True อีกตัวหนึ่งโดยจะต้องสมัครผ่านช่องทาง True และการสมัครผ่าน True นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้อธิบายให้เข้าใจกันเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมาย แล้วก็ให้เงินก้อน เขาขึ้นกับธนาคารเกียรตินาคินภัทร แล้วก็มีชื่อสินเชื่อว่า KKP Cash Now และในคลิปนี้จะพูดถึงวิธีการสมัครผ่านแอป True Money Wallet แต่ถ้าใครไม่สะดวกสมัครผ่าน True ล่ะ อยากให้คุณสะดวกเถอะเพราะว่าสามารถทำได้เองไม่ต้องไปธนาคาร แล้วในส่วน KKP Cash Now ตัวนี้เนี่ยจะสมัครอย่างไร ยืนยันตัวตนอย่างไร รวมทั้งทำอย่างไงให้สามารถสมัครผ่านได้แบบชัวร์ๆแต่ต้องบอกก่อนว่า Cash Now เองเนี่ยถือว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลอเนกประสงค์นะ เป็นเงินด่วนที่คุณไม่ต้องใช้บุคคลหรือว่าทรัพย์สินในการค้ำประกัน และที่สำคัญมันสะดวกมาก คุณสมัครจากที่บ้าน สมัครผ่านแอป True Money Wallet ได้เลย วิธีการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตน ข้อ 1 คุณจะต้องเป็นสมาชิก True Money Wallet แล้วก็ยืนยันตัวตนกับ True ให้เรียบร้อย ข้อ 2 คุณสามารถจะมองหาสินเชื่อ KKP Cash Now เมื่อคุณเข้าไปที่แอป True คุณอาจจะเจอแบนเนอร์สินเชื่อตัวนี้ คุณสามารถกดสมัครได้เลย หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอ คุณเข้าไปหาที่เมนูสินเชื่อ ข้อ 3 คุณก็เข้าสู่ขั้นตอนการสมัครแบบเต็มตัว ข้อ 4 คุณกรอกใบสมัครสินเชื่อให้เรียบร้อย โดยการใส่จำนวนเงินที่คุณต้องการ เลือกระยะเวลาการผ่อนชำระ อย่าลืมไปว่าวงเงินที่คุณจะได้เนี่ยเป็นตามสเต็ปกฎหมาย ซึ่งไม่เกิน 5 เท่า งั้นทบทวนอีกทีว่า ถ้าเกิดคุณมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท คุณจะได้เงินอยู่ที่ 1.5 เท่า แต่ถ้าคุณมีรายได้เกิน 30,000 บาท คุณจะได้ 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า ทั้งนี้ก็ไม่เกิน 5 เท่า ซึ่งจะเป็นตามนี้ ข้อ 5 คุณกรอกข้อมูลอื่น ๆ ให้มันเสร็จสิ้น ในส่วนของข้อ 6 ก็จะเป็นการยืนยันตัวตน คุณสามารถทำได้ที่เคาน์เตอร์ 7-Eleven หรือที่ตู้ True Money ใน True Shop ก็ได้ ข้อ 7 เนี่ย คุณจะต้องยืนยันตัวตนผ่าน NDID หรือว่าแบบดิจิทัล โดยระบบเองก็จะให้คุณได้ตรวจสอบข้อมูลซะก่อน แล้วคุณเองก็กดยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตบูโร ซึ่งจากนั้นเนี่ยระบบก็จะส่งรหัส 8 หลักมาให้คุณ คุณก็ใช้รหัสนี้นั่นแหละ ในการยืนยันตัวตนใน NDID และข้อ 9 สุดท้ายก็จะเป็นการอัปโหลดเอกสาร ซึ่งคุณเองก็สามารถเลือกได้ว่านั่นแหละว่า จะใช้สลิปเงินเดือน 1 เดือนล่าสุด หรือว่าจะใช้รายการเดินบัญชี 6 เดือนล่าสุด แค่นั้นทุกอย่างก็เสร็จสิ้น คุณก็รอสักประมาณ 2 วันทำการ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้ผ่านขึ้นมาจริงๆเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าคุณจะต้องเช็คคุณสมบัติ แล้วก็เตรียมเอกสารให้มันตรงกับที่เขาต้องการ ตรงนั้นแหละคุณจะมีโอกาสผ่านสูงมาก ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ